สวัสดีค่ะเด็กๆ คุณครูแต้วมีนิทานมาให้เด็กๆฟังอีกแล้วนะคะ จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรนั้นไปดูกันเลยค่ะ เด็กๆลองดูที่หน้าปกนิทานนะคะ มีอะไรเอ่ย อ้าวโห มีช้อนส้อม มีอาหารอยู่ที่โต๊ะด้วย น่าจะเกี่ยวกับอาหารแน่ๆเลยนะคะ ชื่อนิทานนี้ชื่อเรื่องว่าอร้อยอร่อย เดี๋ยวไปฟังกันเลยค่ะ นิทานเรื่องนี้นะคะ แต่งโดยตุ๊บปอง และคนวาดภาพสวยๆในนิทานเรื่องนี้นะคะ ชื่อว่าเปรมาจาตุกัญญาประทีป พร้อมแล้วไปฟังกันเลยค่ะ ตุ๊กติ๊กกับตุ๊บปอง สองพี่น้องไม่อ้อยไม่สร้อย ตื่นเช้ากระเป๋ากระปี้ เก็บที่นอนอย่างดี เข้าที่เรียบร้อย หอมพ่อหอมแม่ฟอดฟอด พ่อกอดแม่กอด รักนะลูกน้อย แปรงฟันอาบน้ำล้างหน้า ใส่เสื้อใส่ผ้า เก่งนะตัวน้อย เดินเล่นในสวนหน้าบ้าน ดูดอกไม้บานชูก้านกิ่งห้อย ช่วยแม่จัดโต๊ะอาหาร ถ้วย ช้อน ชาม จาน ใหญ่กลางเล็กน้อย วางแก้วยกเหยือกรินน้ำ เตรียมตัวหม่ำหม่ำอาหารอร่อย พ่อจ๋าแม่จ๋าอาหาร อุ๊ยอุ๊ยน่าทาน หุยน่าอร่อย ตุ๊กติ๊ก ตักแกงจืดแตงกวา ผักชีโรยหน้า อร้อย อร่อย ตุ๊บปอง ตักไข่เจียวตำลึง รสดีที่หนึ่ง อร้อย อร่อย พ่อตักกุ้งผัดผักรวม เคี้ยวก้วมก้วมก้วม อร่อย อร่อย แม่ตักน้ำพริกปลาทู ผักสดเคียงคู่ อร้อย อร่อย ทุกคนกินไปคุยไป สบายสบาย อร้อย อร่อย กินแล้วช่วยกันเก็บล้าง ทุกสิ่งทุกอย่างเรียบร้อยเรียบร้อย พ่อแม่ลูก นั่งผึ่งพุง กระจิ๋งกระจุ๋ง คุยเป็นต่อยหอย ตุ๊บปองปิ๊งปิ๊งวิ่งตือ ไปหยิบหนังสือ อ่านหน่อยอ่านหน่อย แม่อ่านพ่อร้อง ลูกเล่า วิววิวว้าวว้าวเถิดเทิงทิ้งน้อย นิทานเรื่องอร้อยอร่อยก็ได้จบลงไปแล้วนะคะ พ่อแม่ผู้ปกครองหรือคุณครูสามารถดาวน์โหลดหนังสือได้จาก ดับเบิลยู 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 ดอท แฮปปี้รีดดิ้ง ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช จากเว็บไซต์นี้ได้เลยนะคะ มีนิทานอื่นๆให้เลือกอีกมากมายนะคะ สำหรับเด็กๆห้องคุณครูแต้วนะคะ เมื่อฟังนิทานจบแล้วอย่าลืมกดเข้าไปดูใบงานใต้คลิปนี้ด้วยนะคะ มีใบงานให้เด็กๆทำด้วยนะคะ คลิปนี้คุณครูแต้วขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ